ป๊าด แม่นเห็ดอีหยังนี่ เบิ่งเผินๆ น่ะ คือจั่งเห็ดไอ้ปวกไก่น้อยนั่นล่ะ แต่พอเบิ่งเข้าไปคักๆ แล้ว ว้าย มันบ่แม่นตัวนี้ อุ้ย อันตรายเลยเด้นี่ เพราะมันมีก้อน คือจั่งก้อนแป้งอยู่หัวเห็ดนั่นนะ เบิ่งเผินๆ เบิ่งแล้วป๊าด ว่ามันเห็ดปวก เราก็นึกว่ามันเห็ดปวกไก่น้อย นึกว่ามันเห็ดปวก พอดึงออกมา มันคือจั่งบ่มีฮากนะ มันเป็นอีหยังที่งงมากๆ เลย แล้วก็เกิดขึ้นเยอะมากเลย แนมไปเห็นจากภาคอยู่พุ้น แต่มันมีแป้งอยู่ตรงเทิงน่ะ เห็ดอีหยังครับพี่น้องครับ ผมก็บ่เคยเห็นด้วยกัน ขนาดที่หาเห็ดดูๆ เนี่ย พอมาเจอตัวนี้ดูเผินๆ น่ะ เหมือนเห็ดปวก คือเห็ดปวกจิกนี่เนาะ เบิ่งเนี่ย กำลังสิหลุม กำลังสิหลูบใส่ว่าหั่น แต่พอพิจารณาเบิ่งคักๆ แล้ว เอ้า มันคือมีก้อนแป้งอยู่เทิงๆ น่ะนะ แล้วก็ยามเฮาดึงขึ้นมาสิ มันคือบ่มีฮาก คือจั่งเห็ดปวกไก่น้อย เอาล่ะ บัดทีนี้งงเลย งงเลย บ่ได้มีแค่นี้เด้ มันเต็มเลยนะ พอมาเห็นแล้วดีใจกับขนาดเลย <laughs> นึกว่าแม่นเจอของดีแล้ว พอมาเบิ่งเขาคักแน่ เกือบไปแล้ว อันนี้นั่นไผฮู้บอกแหน่เด้อครับ มันคือเห็ดอีหยัง ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายนะครับ เพิ่นบอกเลยว่า มันคือเห็ดหยัง ดูเผินๆ เหมือนเห็ดปวกจิก เหมือนเห็ดปวกไก่น้อย แต่มันดอกใหญ่ แต่คล้ายๆ เห็ดปวกจิก คือสิเกิดเป็นหมู่คักแท้ แล้วก็มันมีขุยแป้ง มีหยังอยู่เทิงๆ เบิ่งเผินๆ น่ะ พอได้ลูบใส่เลยล่ะ <laughs> พอมาพิจารณาเบิ่งคักๆ เอ้า มันล่ะบ่แม่น มันล่ะบ่แม่น ห่วยบาด <laughs> อันตรายซะเหลือเกิน <laughs> ไผฮู้บอกแหน่ เห็ดอีหยัง <laughs> แล้วก็แชร์ไปให้เพิ่นฮู้แหน่ว่า เพื่อเพิ่นไปเห็น เพื่อคนไปเห็น เพื่อเข้าใจผิดว่าเป็นเห็ดกินได้น่ะนะ แต่ผมเชื่อว่ากินบ่ได้แน่นอนครับ มันมีขุยแป้ง แล้วก็มีความมันบ่คือเห็ดกินอยู่ บ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยัง แล้วทางใต้ดอกมันสิ ข้างใต้ดอกมันสิเป็นสีดำๆ แล้วก็คือเห็ดขี้ควายนี่เนาะ แต่บ่แม่น บ่กล้าดม แล้วอยู่ปลายดอกก็มีผงแป้งบางๆ อยู่ เนี่ย เบิ่งเผินๆ คือจั่งเห็ดปวกไก่น้อยล่ะ เบิ่งเผินๆ คือจั่งเห็ดปวกนี่ จิกนี่ล่ะ หลาย กำลังสิหวานใส่เบิ่งแหน่ บ่แม่นธรรมดา หลายเต็มเลยเด้ เต็มเลย พอเบิ่งเข้าไปคัก เอ้า นึกว่าเป็นของดี บ่ได้แท้ของอันตรายตัวนี้ หรือกินได้บ่ หรือจั่งใด ไผมีความรู้ให้ข้อมูลแหน่เด้อครับ ว่าคือเห็ดอีหยัง <laughs> เบิ่งแหน่ล่ะ เบิ่งซอยกันแหน่ แฮ่งใกล้สิค่ำอีกต่างหากมาเห็นล่ะ โอ้ย มั่นใจเลยแหละว่าเป็นปวกไก่น้อยว่ะ บาดได้แท้บ่แม่น พุ้นน่ะ เต็มเลย <laughs> ครับ ฝากผู้เชี่ยวชาญบอกเลยนะครับ ว่าคือเห็ดอีหยังครับ โอ้ย ฝากเป็นอันวิทยาทาน แชร์เป็นวิทยาทานให้หมู่ได้เบิ่งได้ว่าคือเห็ดอีหยัง ผมก็บ่ฮู้ครับ อันตรายมาก ดูสิ โอ้ย ไผมาเห็นก็ ไผเห็นขาวๆ ไผเห็นอันนั้นก็ว่าเห็ดปวกไก่น้อยเนาะ มันบ่แม่น ว่าเป็นเห็ดปวกจิกแล้วไผเห็นก็ได้ แต่พอเบิ่งเข้าไปคักๆ แล้ว ว้าย มันมีตุ่มแป้ง มีอะไรอยู่ข้างบน ครับ ผู้เชี่ยวชาญบอกแหน่เด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ธรรมชาติ Hern Home เขาวงสวนนาป่าเห็ด <laughs> อันตราย อันตราย